ครับผมสายเองนะครับจากร้านนาฬิกา Onepiecewatch แล้วก็ลูมินอกในวิซิลนะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวนาฬิกานะครับเปรียบเทียบแท้ปลอมนะครับในรุ่น GA-100 ครับซีรีส์ครับตัวนี้เป็น G-Shock อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าของแท้ของปลอมต่างกันยังไงนะครับแล้วก็วันนี้ที่มารีวิวนะครับจะขอพูดไว้ก่อนเลยนะครับออกตัวไว้ก่อนเลยว่ามารีวิวในฐานะที่ถ้าตัวผมเองเป็นคนใหม่ไม่เคยเห็น G-Shock แท้นะครับเห็นไม่เคยใช้ G-Shock มาก่อนเลยผมจะรู้ได้ไงว่า GA-100 ซีรีส์เนี่ย มันคือของแท้ของปลอมนะครับถ้าก่อนอื่นผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่า GA-100 เนี่ยนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะฮะมีตาสองข้างนะครับมีตาที่3ตรงนี้นะครับมีเข็มนี่เรียกว่า GA-100 นะครับหัวเรียกสั้นๆว่า GA-100 ซีรีส์แล้วกันนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยฮะผมอยากจะบอกให้ทุกคนระวัง G-Shock ปลอม อาทิตย์ที่ผ่านมามีน้องๆถามเข้ามาเยอะมากและโดนหลอกไปเยอะมากนะครับ ที่สำคัญคือซื้อแล้วเพิ่งมาหาข้อมูล ปรากฏว่าโดนหลอกไปหลายพันครับเจ็บตัวนะฮะ คลิปนี้เนี่ยผมทำมาเพื่อต้องบอกว่าผมปรารถนาดีให้อยากจะให้ทุกคนได้ใช้ G-Shock แท้แล้วรู้ว่า G-Shock แท้ๆนั้นเป็นยังไงนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเรามารีวิวกันก่อนว่า ทั้ง2ตัวเป็นยังไงนะครับตัวแรกครับ นี่คือสินค้าตัวแรกนะครับ สินค้าตัวที่2ครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวเราไม่เคยเล่น G-Shock มาก่อนเราจะไม่รู้เลยว่า GA-100 จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นตัวไหนนะครับอ่ะ ผมเริ่มเลยนะครับ5ข้อดู GA-100 ซีรีส์แท้ปลอมนะครับเริ่มจากข้อแรกก่อนเลยครับข้อแรกนะครับ GA-100 นะครับ ข้อที่1ให้ดูผมเรียกว่าตาที่3แล้วกันนะครับตาตรงนี้นะฮะ วงกลมที่3ตรงนี้ครับเข็มสังเกตเข็มไหมครับว่ามันถูกแปะลงไปนะครับไม่ใช่เข็มที่นูนขึ้นมาเข็มที่แปะลงไปนะครับตรงนี้มันจะวิ่งได้นะครับนี่ข้อแรกนะครับในขณะที่ของปลอมครับนี่คือของปลอมนะผมลืมบอกนี่คือของปลอมนะตัวปลอม ตัวเข็มตรงนี้ครับมันเป็นแค่พลาสติกที่นูนขึ้นมานะครับมันเกิดจากการที่เป็นพลาสเหมือนกับอะไรนะเป็นบล็อกที่ปั๊มลงไปนะครับแต่ตรงนี้มันคือเข็มจริงๆนะครับและเข็มตรงนี้วิ่งได้ขอย้ำนะครับว่ารูตรงว่าวงกลมตรงนี้นะครับ วงกลมตรงนี้นะครับนี่คือข้อที่1นะครับทำไมต้องย้ำอาทิตย์ที่ผ่านมามีเด็กถามว่ามีน้องคนนึงถามมาว่า หนูก็ดูอย่างที่พี่บอก เข็มมันก็วิ่งได้นะแต่ที่น้องดูเนี่ยน้องไปดูเข็มตรงนี้ฮะเข็มชั่วโมงเข็มนาที คือที่ผมย้ำเนี่ยคือเข็มตรงนี้นะครับมันวิ่งไม่ได้นะครับแล้วน้องคนนั้นโดนไปแพงด้วยผมบอกเลยซื้อของปลอมไปแพงมากนะครับตรงนี้นะฮะต่อมาข้อที่2ครับ ข้อที่2ครับให้สังเกตตัวเลขครับที่อยู่ตรงนี้ฮะ1ต่อ 1000ครับ shock resist ครับตัวอักษรตรงนี้นะฮะถ้าเป็นของแท้ครับมันจะอยู่ในกระจกนะครับผมให้ดูนะฮะมันจะอยู่ในกระจกเห็นไหมฮะ ลองดูเงาขาวๆที่พาดผ่านนะครับมันจะปิดพอดีเลย นี่คือกระจกนะครับ ตัวอักษรเนี่ยมันจะอยู่ในกระจกนะครับแต่ในขณะที่ของปลอมครับ ตัวอักษรมันอยู่ข้างนอกนะครับมันถูกปั๊มอยู่ข้างนอกหมดเลยนะฮะปั๊มอยู่ข้างนอกนะครับพอเราใช้เงาดูกับเงานะครับใช้เงาดูเห็นไหมฮะว่าสีขาวๆเนี่ยมันไม่ได้ปิด นะครับสีขาวๆเห็นไหมเห็นสีขาวๆไหม นี่คือเงามันไม่ได้ปิดนะมันยังเขียนเลย shock resist มันยังเห็นอยู่เลยแต่ของแท้เนี่ยเนื่องจากว่ามันอยู่ในกระจกพอมีเงาพาดผ่านเนี่ยนะครับมันจะไม่เห็นละเห็นไหมครับไม่เห็นละเห็นไหมเห็นไหม นี่คือข้อที่2ครับแล้วข้อที่3เป็นจุดสังเกตที่เห็นชัดได้ง่ายมากๆนะครับในฐานะที่ถ้าเป็นมือใหม่ดูว่า G-Shock แท้เป็นยังไงนะครับ ของแท้ครับตรงเลข6ครับจะเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับเห็นไหมฮะ เลข6 3 4 5 6ตรง6นี่เห็นไหมฮะ มันจะเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมคางหมูโทษทีสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับแต่ของปลอม นะครับมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหมฮะตรงเลข6นะครับ สี่เหลี่ยมคางหมู สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมู สามเหลี่ยม นี่คือจุดอีกจุดหนึ่งนะครับต่อมาครับ ก็จะเป็นข้อที่ โดนใจมากเลยเป็นข้อที่ ของปลอมทุกตัวเหมือนกันหมดนะครับอ่ะของแท้ครับไฟจะอยู่ทางด้านขวา ของปลอมไฟมันจะอยู่ด้านซ้าย เห็นไหมฮะ ของแท้ไฟอยู่ด้านขวา ของปลอมไฟอยู่ด้านซ้ายเป็นเหมือนกันทุกตัวนะครับของปลอมที่เป็นปลอมทั้งหลายไฟอยู่ทางด้านซ้ายหมดนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายครับที่ผมจะบอกคือข้อที่5นะครับคือฝาหลัง นะครับตัวที่ผมเอามาเปรียบเทียบมันเป็นตัวที่หิ้วเข้ามานะครับแกะอีกตัวนึงเป็นของปลอมนะครับ ตัวแต่ผมขอพูดในกรณีไม่นับที่หิ้วเข้ามานะผมขอนับในกรณีที่มันเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับจะสังเกตว่านะครับผมแกะให้ดูก่อนนะ นี่ฮะ ของแท้เนี่ยมีความชัดเจนมากนี่ของแท้นะชัดเจนมากเห็นไหมฮะคมชัดในขณะที่ของปลอมครับ เส้นบางกว่าและมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ให้คิดไว้เลยว่าถ้าของแท้เนี่ย ฝาหลังมันจะชัดมากนะครับ ของปลอมเนี่ยฝาหลังไม่ชัดนะครับ อ่ะสรุปนะครับผมขอให้แค่5ข้อพอนะฮะเดี๋ยวผมมีแถมอีก2อย่างแต่ผมขอสรุปก่อนว่า แท้ปลอมดูแค่5ข้อนี้ก็พอนะครับ ข้อที่1ครับทวนนะฮะข้อที่1ครับเข็มบนสุดตรงนี้ในวงกลมตรงนี้มันวิ่งได้นะครับในขณะที่ของปลอมวิ่งไม่ได้นะครับเป็นแค่พลาสติกที่มันปั๊มขึ้นมาเฉยของแท้มันเป็นเข็มที่ติดลงไปนะครับนี่ข้อที่1ข้อที่2ครับตัวอักษรที่เขียนนะฮะ1ต่อพันครับ shock resist 1ต่อพัน shock resist ของแท้มันจะอยู่ในกระจกนะฮะเวลาเอาเงาพาดเนี่ยจะเห็นเลยว่า shock resist มันหายไปเพราะมันอยู่ในกระจกนะครับในขณะที่ของปลอมครับเห็นไหมฮะพอเงาพาดปั๊บมันก็ยังอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมนะครับข้อที่3ครับข้างในนะครับข้างในตรงเลข6ครับของแท้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูของปลอมจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมฮะนี่คือข้อที่3นะครับข้อที่4ครับไฟของแท้รุ่นแท้จะต้องมีไฟ อยู่ทางด้านขวาบนเสมอ ในขณะที่ของปลอมครับ มีไฟอยู่ด้านซ้ายบนนะครับ นี่คือของปลอมนะฮะ อันนี้ของแท้นะครับ ต่อมาข้อที่5ครับ ฝาหลังนะครับ ฝาหลังของแท้มีความชัดเจนนะครับ เขียนปั๊มได้ชัดเจนเห็นชัดนะครับ ของปลอมจะเห็นไม่ชัดนะครับ นี่คือ 5 ข้อทั้งหมดนะครับที่ผมสรุปให้นะครับ และอีก 2 ข้อที่ผมแถมให้นะครับ ที่ทำไมต้องแถมนะครับ ผมเริ่มสังเกตแล้วว่านะครับไอ้ตรงนี้ของ G-Shock แท้ปลอมเนี่ยมันเริ่มทำเหมือนกันนะครับ ผมเลยไม่อยากพูดนะครับ แต่ถ้าคนไหนเคยดูเคยใช้ G-Shock มาแล้วจะสังเกตว่านะครับ ตรงที่เขียนว่า G-Shock ตรงนี้ของแท้มันปั๊มสวยกว่า นูนกว่าหนากว่านะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับ ของแท้ต้องมีป้ายแท็ก ไม่ว่าคุณจะซื้อของนอกมาของหิ้วมาหรือไม่หิ้วมา ของแท้จะมีป้ายแท็กบอกชื่อรุ่นนี่ฮะ GA-100 นะครับ ในขณะที่ของปลอมเวลาคุณไปซื้อมาเนี่ยมันจะไม่มีอะไรให้เลยนะครับ แล้วของปลอมส่วนใหญ่จะเคลมว่าเป็น AAA หลุดจากโรงงานของ Casio ทำเอง แต่ให้โรงงานจีนทำนะ อะไรก็แล้วแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่จริงนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าการรีวิวครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆคงได้ประโยชน์